ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณนี้นะคะ จัดนิทรรศการที่เมืองโบราณอู่ทองค่ะ เปิดงานแล้วนะคะ เมื่อวานเปิดเรียบร้อย วันนี้คุณครูก็เลยถือโอกาสมาสัมผัสแล้วพาเพื่อนมาชมร้อนหน่อยนะคะ เป็นงานจัด สิบเอ็ด ชาติพันธุ์นะคะ ของเมืองสุพรรณบุรี เราจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ชาติพันธุ์ เช่นลาวโซ่ง ลาวเวียงจีนอะไรประมาณนั้นนะคะ ทั้งหมดมี สิบเอ็ด ชาติพันธุ์ ตอนนี้นี่คุณครูจะให้เพื่อนๆดูตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรือโบราณที่สร้างขึ้นไว้นะคะ อืม ก็จะ ขึ้นมาชมเรือสำเภานะคะ นี่ค่ะ ตกแต่งไว้สวยงามมากเลย นี่ นี่เพื่อนๆค่ะ นี่ นี่ อันด้านนี้มาทำความเคารพ พระพันปีหลวงกันนะคะ ขอรูปก่อน ถ่ายรูป โน้นก็จะเป็นการจัดนิทรรศการของ สิบเอ็ด ชาติพันธุ์นะคะ ด้านโน้น เดี๋ยวคุณครูจะพาไป อันนี้เป็น สุ่มปลายักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตำบลต้นตาล อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มีโอกาสพาเพื่อนๆมาสัมผัสกับบรรยากาศบริเวณที่เมืองโบราณอู่ทอง จัดกิจกรรมขึ้นเกี่ยวกับ สิบเอ็ด ชาติพันธุ์นะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาชมนะคะว่าแต่ละชาติพันธุ์ของสุพรรณบุรีนั้นมีอะไรบ้าง จุดแรกอันนี้เป็นชาติพันธุ์ยวนค่ะ ตั้งอยู่ อำเภอสองพี่น้องนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเพื่อนๆไปชม <laughs> อีกหลายๆชาติพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงนะคะ กะเหรี่ยงอยู่ที่อำเภอด่านช้างนะคะ นี่ เครื่องแต่งกายมีสินค้าจำหน่ายด้วยนะ ชาติพันธุ์กะเหรี่ยงที่ตั้งอยู่อำเภอด่านช้างนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ ก็จะไม่มีผู้คนมากมาย ก็จะเห็นประมาณนี้นะคะ เป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอ อู่ทองนะคะ โอเค ขอบคุณนะลูกนะ ขออนุญาตเข้าไปชมหน่อยนะคะ ค่ะ ชาติพันธุ์ไทยทรงดำนะคะ ซึ่งจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนี่ก็จะเรียกว่าลาวโซ่งค่ะเพื่อนๆ นี่บรรยากาศรอบๆของไทยทรงดำนี่ค่ะนี่จะมี ความเป็นอยู่ที่เอ่อเป็นโบราณโบราณนะคะ สมัยก่อนดั้งเดิมก็จะมีการถนอมอาหารโดยการใส่ไหนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นอยู่นะคะของ ชาติพันธุ์ ไทยทรงดำนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะโอเค
อันนี้เป็นกะลอห้องค่ะ ก็คือเป็นห้องของเอาไว้ไหว้
อ๋อโอเค
เข้าไปดูได้นะคะ
ค่ะขออนุญาตนะคะ ค่ะโอเคค่ะ ขอกราบ อันนี้ บ้านไทยพวน บ้านไทยพวนนะคะ ค่ะตอนนี้คุณครูก็มาอยู่ที่หน้า ชาติพันธุ์ เขาเรียกอะไรบ้านไทยพวนนะคะบรรยากาศอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ จัดได้สวยสมจริงสมจังมากเลยนะคะบ้านไทยพวนค่ะ บรรยากาศ ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะพามาดูอีกชาติพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นชาติพันธุ์ลาวครั่งค่ะ ชาติพันธุ์ลาวครั่งเดี๋ยวเราเข้าไปชม ค่ะตอนนี้คุณครูก็มาอยู่บริเวณ ของชาติพันธุ์ ลาวครั่งนะคะตั้งอยู่ประมาณเอ่อของอำเภอด่านช้างแล้วก็ เดิมบางนะคะ ก็เป็นอีกชาติพันธุ์หนึ่งที่ตั้งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะนี่คุณครูชอบชุดประจำ ชาติพันธุ์ของเขานะคะนี่สวยมากนี่จะมีการสาธิตการเกี่ยวกับการทอผ้าใช่ไหมทอผ้าผ้านี้ก็ทอจาก ชาติพันธุ์ของลาวครั่งใช่ไหมคะ นี่สวยมาก
สีธรรมชาติ
อ๋อไหมสีธรรมชาติ พวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นจะเป็นไหมขาวเงี้ยครับ แล้วก็มาย้อม
อ๋อเอามาย้อมสี
สีเหลือง สีเหลืองก็ย้อมจากเปลือกอันเนี้ยครับ เปลือกมะพูดครับ
อ๋อ
สีดำก็จากผลมะเกลือครับ
อืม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 
อันนี้สีแดงอย่างเงี้ยก็เอามาจากคั่งครับ
เอามาจากครั่ง นี่ใช่ไหมคะสีแดง
ใช่ครับ
อืมแล้วก็ ย้อมออกมาเป็น ผลงานสวยมากสวยมาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
อันนี้ชาติพันธุ์ละวะ
ชาติพันธุ์ละว้าค่ะ
ละวะนี่ตั้งอยู่อำเภอไหนคะ
อำเภอด่านช้าง
อำเภอด่านช้าง โอ้
ตำบลห้วยขมิ้น
อ๋อ
หมู่บ้านละว้าอยู่หมู่สิบ บ้านกุกเชียง
หมู่สิบ โอเคค่ะ อืม มีอะไรเป็นจุดเด่นคะ
ก็ ที่ที่เป็นจุดเด่นของละว้าก็มีหมวกใส่
อ๋อมีหมวก
หมวกไม่เหมือนใครค่ะ
อ๋อ แล้วก็ทอ
รูปร่าง
ทอผ้าเอง
ค่ะทอผ้า
อืม อืมอืมอืมเนี่ยค่ะ อ่า เขาก็จำลองที่พักอาศัยให้ดูชมนะคะ
ไม่มีมีครก
ค่ะ
ตำข้าว
โอ เค ไม่ ไม่ <laughs> ตามได้ไหมคะ นั่นข้าวนั่นแล้ว ข้าวแหลกเลยค่ะ ครกจะแตกไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ ก็เป็นชาติพันธุ์ลาวเวียงค่ะ เพื่อนๆค่ะ ลาวเวียง บรรยากาศ ลาวเวียงค่ะ นี่ จัดได้งดงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ จะมีเครื่องจักสานด้วยนะคะ เครื่องจักสาน แล้วก็มีพวกผ้าทอต่างๆ เดี๋ยวคุณครูก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปสัมผัสชมนะคะว่าลาวเวียงนั้นมีอะไรน่าสนใจนะคะ นี่สามารถขึ้นไปชมด้านบนได้นะคะ ด้วยอากาศร้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ คุณครูก็เลยจะขอพาเพื่อนๆชมคร่าวๆนะคะ นี่ นี่ความเป็นมานะคะ ของลาวเวียงค่ะ มีการตำข้าวเม่าหลายอย่างเลยนะคะ ลาวเวียง ลาวเวียงนี่อยู่ในหมู่บ้านไผ่ฝางนะคะ อ๋อ อันนี้อยู่ตำบลบ้านโค้ง บ้านโค้งนะคะ อืม ลาวเวียง เครื่องจักสานนะคะที่ เอ่อ ชาติพันธุ์ของ เอ่อ ลาวเวียงได้ผลิตกันขึ้นมานะคะ จะเป็นเครื่องจักสานที่ก็สวยน่าใช้ทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เป็นเครื่องจักสานค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีน จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
งานชาติพันธุ์จังหวัดสุพรรณบุรี คืองานเทศกาลวัฒนธรรมที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความหลากหลายทางสายชาติพันธุ์ทั้ง สิบเอ็ด กลุ่ม ที่มีอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี เช่น ไทยพื้นถิ่น ไทยเชื้อสายจีน ไทยพวน ไทยทรงดำ ลาวเวียง ลาวครั่ง มอญ ไทยเขมร กะเหรี่ยง ละว้า และญวนค่ะ